เฮ้ยเฮียมึงโดดว่าวสัตว์เอาไหมโดดเอาทำอะไรตรงนั้นวัยรุ่น ฮันแน่เขาคงยังไม่เห็นผม ยิงโอ้โหไอ้เหี้ยให้ตายกูก็พยายามลากกันหัวละ มึงดู เฮ้ตรงปุ่มยิงปืนกูแม่งลากลากจนสุดละ
First blood.
เหี้ยแม่งยิงไม่เข้าหัวเลยแต่ช่างแม่งมันเฮ้ย เฮ้ยตกใจสัตว์ ฮันแน่ไม่สาวน้อยด่าไปซะเมื่อกี้ผมไม่ได้ลาดเพื่อนนะซ้ำไปก่อน ไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนลาดกู ออกมาสิจ๊ะไอ้เหี้ยมึงไม่ออกมาสัตว์ ออกมาออกมา ไปไหนแล้วเฮ้ยยิงตรงนี้ก่อนไม่ได้ ดาว ออกมาสิอยู่ไหน ออกมา ออกมา เหี้ยมึงไม่ออกช่างแม่งมัน
First blood.
ซ้ำไปก่อน เอาเหี้ยมันดาวตอนไหนแล้ววะ
Double kill.
ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย อุตส่าห์รอมันออกมา ฮันแน่มึงโดนกูตุ๋ยละ ไอ้ขี้มึงยังมีคนมาตุ๋ยกูอีกเหรอโอ้โหให้ตายเหอะ เพื่อนอดทนแป๊บนึงมาช่วยละ อุ้ยเพื่อนดักอุ้ยเขี้ยมึงเต็มเลยสัตว์มึงไม่ได้แต่มึงเข้าบ้านด่วนเลยเหี้ย
First blood.
สวัสดีน้องสาวน้องสาวจะไปไหนเลยจ๊ะ อยู่คุยกับพวกพี่สองคนหน่อยได้ไหมจ๊ะพี่คะแต่หนูมีผัวแล้วนะคะถึงน้องจะมีผัวแล้วแล้วมันจะทำไมล่ะรวมสมมาเลยจ้ะเพื่อน ดาว ซ้ำอะไรเพื่อน นี่พวกแกสองคนนะทำอะไรกับเมียฉันก็เห็นกันอยู่ว่าพวกเราสองคนทำอะไรกับเมียแกแกมีปัญหากันเหรองั้นก็เข้ามา
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ ผมขอโทษครับพี่
แกคนหนึ่งเสื้อฟ้าแกจะหนีไปไหน เฮียสุดบันได น้องสาวมาช่วยพี่เลยจ๊ะ นี่น้องมีแฟนยังอ่ะ ฮันแน่เห็นนะเห็นนะไปทำอะไรอ่ะ ฮันแน่วิ่งมาแบบนี้ ดาวไปดิโอ้ยวิ่งมาทำไมแบบนี้จ๊ะ
First blood.
เฮ้ยโอ้ทำอะไรตรงนั้นนะวัยรุ่น นั่นไอ้เหี้ย เพื่อนยิงมันไม่ดาว เดี๋ยวลงไปซ้ำให้ ตายแน่แก เป็นเป็นใครกัน ฮันแน่เจอกันเลยน้องผู้หญิงดาวไปซะ ซ้ำซ้ำโอ้ยรู้สึกเห็นผู้ชายไปแบบเอาผู้ชายดาวแล้วเหรอโอ้ยอดเยี่ยม
Double kill.
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรกันตรงนั้นอ่ะเฮ้ยคลิปเพื่อนมันมา ยิงมัน ยิงมันเปิดโคโน่
First blood.
ดาวหนึ่ง ไอ้เหี้ย กูไม่รู้สึกว่าตัวละครชุบมันก็ยังมีประโยชน์ตอนนี้แหละไอ้เหี้ยซ้ำไม่ได้เลยไอ้เหี้ยมันชุบ <laughs> ชุบตัวเองขึ้นมาแล้วโอ้โหเหี้ยยอดเยี่ยมชิบหายเพื่อนยิงมันยิงมันเพื่อน สวยยิงมัน เหี้ยแบบตัวละครชุบกูนี่ยิ่งชอบเลย กูเพิ่งเห็นมันมีประโยชน์ตอนนี้นี่แหละ เพื่อนยิงมันโอ้ย
Double kill.
ตาย <laughs> ก็ดีชอบตัวละครนี้เลย นี่นายถ้าเกิดนายรอดนี่ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยนะเนี่ย นั่นไงโอ้เพื่อนเราอยู่ไหน
First blood.
เก็บเพื่อนกูเก็บของอย่างไวเลย เฮ้ยฮันแน่เห็นนะ จะหนีไปไหนเลยจ้ากลับมาคุยกันก่อน เฮียดาวดาวกันสองแล้วล่ะ
Double kill.
ดาวสามโอ้ยอดเยี่ยมเพื่อนทำดี กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนอกจากการซ้ำ damage อย่างเดียวในตอนนี้เนี่ย เฮ้ยตัวสุดท้ายอยู่ไหน ออกมาซะ อย่าให้ต้องตาม
Triple kill.
เฮ้ยชนะเฉยงงนะไม่ได้ทำอะไรเลยเกมเนี้ยวิ่งไปก็จบ เฮ้ยตรงนั้นอย่าเพิ่งใจเย็น เคลียร์ตรงนี้ก่อน ฮันแน่จะชุบเพื่อนเหรอฟันไปเถอะ ไอ้เหี้ย ดาวไอ้เหี้ยมึงจะต่อยกูอะฟันไปมันไม่ต่อยกู ดาวหนึ่ง ดาวอีกหนึ่ง มาชุบแล้วจะเพื่อนรอนานไหม เฮ้ยวิ่งมาแต่ไกล ดาวดาวไปซะ ต้องซ้ำก่อนเฮียมันตรงนั้นใจเย็นอย่าเพิ่งยิงกู พันยาแป๊บหนึ่ง เฮียไม่ซ้ำไม่ได้เดี๋ยวมันชุบวิ่งมาจะชุบละ ซ้ำซ้ำ ไอ้เหี้ยใจเย็นตรงนั้นน่ะโอ้ยจะยิงกูอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ย ไปไหนละ
First blood.
สวยเพื่อน จะวิ่งไปไหนเลยวัยรุ่น อยู่คุยกันแป๊บหนึ่งสิ นี่แก แกก็ทำร้ายผัวฉันกันเหรอฮึจะต้องล้างแค้นให้ผัวฉัน เพื่อนรู้มันเลยเพื่อน เพื่อนรู้มัน รู้มัน เอามัน เออ สามหนึ่งยังไงก็ไหว เฮ้ยฮันแน่วิ่งมาแบบนี้ ดาวไปดี ดาวหนึ่งเลยเพื่อนดันเลย ดาวสองแล้วดันดันดัน
First blood.
ดัน ดัน ตาย เดี๋ยวขึ้นไปเพื่อน รอแป๊บนึงกำลังวิ่งขึ้นไป เฮ้ยมึงทำเพื่อนกูดาวเหรอมึงอยู่ไหน ตายไปซะ
Double kill.
ทำเพื่อนกูดาวเหรอฮันแน่เห็นนะ เป็นลิงเลยหัวนั่นนึง เพื่อนมาเร็ว พี่คะ สู้ๆนะคะไอ้เคียมึงเวอร์เวอร์สัตว์เวอร์เวอร์เกินอ้าวไอ้เหี้ยเพื่อน มึงมึงเสียโคโน่ฟรีเลยดิ <laughs> ทำอะไรอ่ะ อยากใช้โคโน่ฟรีอ่ะจ้าน้อง <laughs> เฮ้ยเพื่อนนี่แบบกดโคโน่เลยอยู่บนนี่แหละ ไม่ไปไหนละปล่อยเพื่อนนั้นไป เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ครบไปเพื่อนไม่ไม่ไม่โดนหรอวะ เห็นเห็นวิ่งมาตรงนั้นอยู่นะจ๊ะแต่จริงก็โผล่มาดิ เอาเย็บเพื่อนเบอร์หนึ่งกับดาว เฮ้ยโผล่มาโผล่มาดิ ลองโผล่มาสักตัวหนึ่งไม่ไม่ได้ มันไม่ยอมโผล่มาเพื่อน ไปเลยฮันแน่โผล่มาหนึ่ง ดาวดาวหนึ่ง ตัวสอง ดาวดาวสองแล้วเพื่อนดันไปเลย ชนะได้ฮันแน่ยังไปไม่ถึงไหนก็เปิดศึกกันแล้วเหรอฮันแน่ไอ้เหี้ยมึงอะไรวะเฮ้ยยิง ดาว เฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ ขอดูภาพนิ่งหน่อย กูไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่ามันลอยได้อะ
Double kill.
ฮันแน่ประเด็นน้องสาวไอ้เหี้ยมึงมีโคโดเหี้ยมึงไม่ดาว โอ้ลูกพี่ ลูกพี่นัดเดียวมันจะดาว ลูกพี่ สวย สวยลูกพี่ เฮ้ยซื้อกอดสองข้างหน่อยแล้วกัน จะได้ไม่ตายไง เฮ้ยเชี่ยอะไรเดี๋ยวมึงไม่น่าซื้อเลยเหี้ยเพื่อนก็มึงซื้อทิ้งไว้ตรงนี้ให้ตายเหอะ เฮ้ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็บายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ